ฉันยอมสองใจกับเธอ ปึ๊บ โอเคครับปึ๊บ สวัสดีค่ะ โอเค โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอนะคะกับพี่เอ๋ Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม.8นะคะ วันนี้ทุกคนวันนี้วันอาทิตย์ค่ะที่ 29 เดือน 9 แล้วนะคะ หมดทุกอย่างเลยครับ วันอาทิตย์ที่ 29 เดือน 9 แล้วใกล้จะหมดเดือนกันยากันอีกแล้วค่ะทุกคนไวมากๆนะคะสำหรับแคมเปญเดือนนี้นะคะก็อย่างที่บอกกันว่าแคมเปญดีมากๆนะคะสำหรับใครที่ ยังไม่ทันนะยังจองไม่ทันกับแคมเปญของเดือนกันยายนนะคะที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะคะเดือนกันยายนเป็นแคมเปญที่อะไรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับแคมเปญเดือนกันยายนนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็จะมีแคมเปญตัว ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด พนักงานบริษัทนะคะสิทธิ์ส่วนลดพนักงานบริษัทที่ ลดถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยทาง Isuzu นะคะจะไม่ค่อยจัดแคมเปญดีๆแบบ ลดเยอะอะไรแบบนี้นะคะซึ่งถือได้ว่าตอนนี้แคมเปญเขาค่อนข้างที่จะ จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันหน้ามืดไหมคะทุกคน อ่ะปึ๊บนิดนึงนะคะ ไฟนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะ หน้ามันจะมืดนิดนึงนะคะ เขาไม่ได้เปิดไฟกันหรือเปล่า นะคะแคมเปญดีมากนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ กดไลค์นะคะกดแชร์รัวหัวใจให้เพจกันสักนิดนึงนะคะสำหรับ มิตรรักแฟนเพจทั้งหลายนะคะวันนี้ก็มาไลฟ์ทักทายนะคะสวัสดีกันในวันหยุดนะคะใครหยุดบ้างวันนี้นะคะอิจฉาจังเลยนะคะสำหรับใครที่แบบมีวันหยุดวันนี้นะคะสำหรับการเป็นเซลล์นะคะไม่มีวันหยุดเลยค่ะทุกคนก็คือทำงานทุกวันนะคะทำงานทุกวันนะคะวันนี้ก็เลยจะพามาชมนะคะอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่ กำลังจะส่งมอบนะคะกำลังจะส่งมอบต้องหามุมนิดนึงนะคะเพราะว่าแบบแสง มันจะมืดๆนิดนึงเอ๊ะเดี๋ยวเดินไปเปิดไฟแป๊บนึงนะคะ ใครอยากดูรุ่นไหนนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะใครอยากดูรุ่นไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวพี่เอ๋จะพาไปชมนะคะ เดี๋ยวพี่เอ๋จะพาไปชม ไฟก็เปิดแล้วนี่นะ เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วนะคะ ก็ตอนวันนี้นะคะมีรถนะคะลงเทรลเลอร์มา2คันนะคะเป็น X Series 4 ประตูนะคะรุ่น Speed นะคะ1คัน แล้วก็เป็น Mu X RS นะคะ 3.0 นะคะสีเทา Eiger Grey อีก1คันนะคะแล้วก็เดี๋ยวพามาชมทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น Mu X นะคะ 1.9 นะคะ Active นะคะสีขาวมุกคันนี้นะคะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,196,000 บาทนะคะตัวนี้ 1,196,000 บาทนะคะก็ ตรงนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวลูกค้า
พี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ นะตัวนี้ก็คือจะราคาจะอยู่ที่ 1,196,000 บาทก็คือ สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถครอบครัวที่เป็นราคาประหยัดนะคะแล้วก็ ผ่อนสบายกระเป๋านะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจัดโปรอยู่ที่ 49,900 บาทนะคะตัวนี้จัดโปรดาวอยู่ 49,900 บาทนะคะใครผ่อนไหวนะคะผ่อนอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะใครผ่อนไหวอยู่ที่ 17,500 บาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ค่างวดเขาลดลงนะคะก็สามารถเพิ่มดาวได้นะคะลูกค้าสามารถเพิ่มดาวได้นะคะคันนี้ก็ลูกค้า สั่งแรปหลังคาเพิ่มนะคะ คันนี้สั่งแรปหลังคาเพิ่มเปลี่ยนเบาะหนังใหม่นะคะเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะคะคันนี้แต่งค่อนข้างแต่งจัดเต็มเหมือนกันนะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอามาไลฟ์นะคะเอามาทำคลิปวิดีโอนะคะให้แฟนเพจชมกันนะคะ ให้แฟนเพจชมกัน นะคะ ใครอยากดู Mu X RS บ้างนะคะ รุ่นใหม่ของเราใครอยากดู Mu X RS บ้างรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคันนี้นะคะ 3.0 นะคะราคาเขาจะอยู่ที่ 1,659,000 บาทนะคะสำหรับ Mu X 3.0 RS Mu X RS นะคะจะมี 2 เครื่องยนต์มีเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์เดียวก็คือ เครื่องยนต์ 3.0 นะคะแล้วก็จะมีขับ 2 กับขับ 4 ให้เลือกนะคะจะมีให้เลือกขับ 2 กับขับ 4 นะคะคันนี้เป็นขับ 2 นะคะคันนี้เป็นขับ 2 ราคาจะอยู่ที่ 1,659,000 บาทแล้วก็ถ้าเป็นขับ 4 ราคาจะอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ ซึ่งใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวพี่เอกกลับกล้องให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่เอกกลับกล้องให้ดูนะคะ วันนี้ใครที่ หยุดอยู่บ้านนะคะหยุดอยู่บ้านนะคะ มาชมไลฟ์พี่เอกันนะคะ มาชมไลฟ์พี่เอกันนะคะ วันนี้พี่เอพาชมรถนะคะ m i X RS อยากจะอยู่บ้านแล้วก็ชมรถ เพลินๆนะคะ แวะเข้ามาดูในเพจนะคะของพี่เอ Isuzu พระนคร by พี่เอ Isuzu นะคะ คันนี้คือ m i X RS 3.0 นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อม Multi Functional Daylight ที่อยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้งไฟเลี้ยว ไฟหรี่ แล้วก็ ไฟ ฉุกเฉินนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่เขาจะอยู่ในโคมเดียวกันเลย นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกมาพร้อมนี่เลยเทคโนโลยี Air Curtain นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลู่ลมได้ดีมากนะคะ Isuzu ประหยัดน้ำมันด้วยดีไซน์นะคะแบบ Aerodynamic นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille นะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นสีดำเงา แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาด เขาเรียกอะไรอะช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ด้านหน้านะคะ จะช่วยระบายอากาศเข้าไปสู่ห้องเครื่องนะคะ ได้ดีทำให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าตกแต่งด้วยตัวหนังสือ RS นะคะ โลโก้ RS พร้อมสัญลักษณ์ RS นะคะ เป็นสีเขียว lime green นั่นเองนะคะ โลโก้ Isuzu นะคะ ด้านหน้าขนาดเล็กลงนะคะทำให้ดูแบบหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้ สวยมากๆ ตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยชุดแต่ง RS Design นะคะ ซึ่งจะเป็นสีดำเงานะคะ ซึ่งประกอบด้วยตัวสเกิร์ตหน้านะคะ แล้วก็กระจังหน้าที่เรียกว่า Diamond Grille นะคะ แล้วก็ตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นสีดำเงา นะคะ คิ้วซุ้มล้อด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ ตัวล้อก็จะเป็นล้อดีไซน์แบบ RS Design นะคะ ตัดด้วยวงแหวนสีเขียวสี lime green สวยมากๆนะคะ ด้านข้างตกแต่งด้วยนะคะ ชุดแต่งนะคะ เป็นตัวชุดแต่งสัญลักษณ์ RS พร้อมกับสี เขียว lime green นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ m i X RS ค่ะ นะคะตัวนี้เนี่ยมาพร้อม กล้อง 360 องศานะคะ รอบคันนะคะจะเห็นตัวนี้จะเป็นตัวกล้องนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะที่ กระจกมองข้างด้วย ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ LED ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเทา Eiger Grey Opaque นะคะ ด้านบนหลังคานะคะ หลังคา อ๋อหลังคาจะเป็นหลังคา สีดำเลยแต่ว่ามองไม่เห็นเนาะเพราะว่าเขาแรปพลาสติกมานะคะตัวนี้แรปพลาสติกมา เดี๋ยวตอนที่เราล้างนะคะขัดเคลือบก่อนส่งมอบนะคะก็จะ รื้อไอตัวแรปหลังไอ แรปกาวออกนะคะ รื้อตัวแรปกาวออกนะคะสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ มาแล้วนะคะนี่เลยนะคะก็เดี๋ยวพี่จะพามาดูเป็น รุ่นนี้นะคะ อีกหนึ่งรุ่นคันนี้นะคะก็คือจะเป็น4ประตู Highlander ยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้นะคะสีขาวมุกนั่นเองค่ะ นะคะ เอาเลยค่ะ เอาติดฟิล์มติดเลยค่ะ นะคะคันนี้ก็จะเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะคะจะเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วเดี๋ยวช่างก็จะติดฟิล์มอันนี้ใส่ล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วใส่กรอบป้ายติดอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่ตัวล้อแม็กนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเลือกเป็นล้อ TE ก้านยกสีดำนะคะ สีดำหยอดแดงนะคะน็อตล้อคาลิปเปอร์เบรกแล้วก็ดุมล้อลูกค้าเลือกเป็นสีแดงสวยมากๆตัดกับตัวสีรถมากๆเลยนะคะก็ใครที่ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาชมรถนะคะก็ แวะเข้ามาชมนะคะได้ที่โชว์รูม Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม.8 นะคะติดต่อเซลล์พี่เอนะคะก็ ช่วงนี้นะคะรถเนี่ยก็จะลงตามเขาเรียกอะไรอะตามที่ลูกค้า สั่งจอง ก็จะลงตามที่ลูกค้าสั่งจองเนาะลูกค้าจองมาก็จะแบบทยอยลงมาโชว์รูมพี่เอจะอยู่ตรงรามอินทราปากซอยรามอินทรา77นะคะมีรถไฟฟ้าผ่านแล้ว นะคะแล้วก็ที่โชว์รูมก็จะมีศูนย์บริการนะคะ ที่โชว์รูมก็จะมีศูนย์บริการบริการลูกค้าด้วยกับสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบว่า อยากจะเอารถเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่นี่ก็จะมีให้ครบวงจรเลย หน้ามืดไหม หน้ามืดไหมคะ นะคะ นี่นะคะที่โชว์รูมนะคะก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็จะมีล้อแม็กนะคะหลายล้อแม็กให้ลูกค้าเลือกด้วย จะมีหลายลายเลยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กจัดทรงนะคะก็สามารถมาเลือกลายได้ที่โชว์รูมได้นะคะเพราะว่าที่โชว์รูมก็จะมีเขาเรียกอะไรล้อแม็ก เป็นล้อแม็กแต่งนะคะที่ให้ลูกค้าเลือกซึ่งจะมีหลายลายนะคะ เลือกได้ตามสไตล์ลูกค้าเลยนะคะ ที่ด้านหลังนะคะที่ด้านหลัง นะคะเมื่อกี้พาไปดู Mu X RS Active นะคะที่แต่งอยู่ข้างล่างนะคะ สำหรับใครนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาชมรถนะคะก็ติดต่อที่เพจได้เลยนะคะเบอร์โทร 0641365888 นะคะ เดี๋ยวพี่เอ๋ไปบริการลูกค้าพี่เจี๊ยบแป๊บนึงนะคะเพราะว่าลูกค้ามานะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในช่วงบ่ายๆ